พัทยา ปีหน้าเจอกันอีกไหม พัทยา เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ได้ไหม พัทยา เปิดเทอมใหม่ตั้งใจเรียนหนังสือบ้างได้ไหม พัทยา ไอ้พวกติดยาอยู่เปิดเทอมใหม่เลิกได้ไหม เลิกได้ไหม เลิกได้ไหม กินเหล้าเลิกได้ไหม บุหรี่เลิกได้ไหม ไอ้พวกดูดหมาเลิกได้ไหม ได้ไหม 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 สัญญาไหม สัญญาไหม สัญญา one two one two three four ลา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  แล้วเจอกันปีหน้าโชคดีพัทยา